เอ่อ อย่างสมมติร่างกายมันแบบไม่ค่อยเป็นปกตินะครับอย่างสมมติอ่าหัวใจอย่างเงี้ยทำงานไม่ค่อยปกติแล้วพอดีผมก็แบบว่า นึกภาพหัวใจอะก็นึกไม่ค่อยออกอะก็นึกได้บ้างนึกไม่ได้บ้าง ลางๆมั้ง แล้วก็พอพอนึกแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยแค่มองมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยครับว่ามันแบบ แต่เดิมมันก็เคยแข็งแรงอยู่ดีๆมันก็ทำงานไม่ปกติ
มองอย่างนั้นไม่ได้
ครับต้องทำไงครับ
ไม่ได้มันเป็นมองมันเป็นการคิดลอยๆคิดลอยตัวไม่มีที่ตั้ง
ครับ ครับ
เราต้องเห็นหัวใจเราลองเห็นตับไตไส้พุงเราด้วยนั่นแหละเขาเรียกมาเห็นที่ตั้งมีที่ตั้ง ไม่ไม่ใช่นึกลอย นั่นแหละนึกอย่างนั้นไม่ได้มันลอย มันนึกลอยๆอ่ะมันไม่เป็นอะไรสอนว่าเดี๋ยว เราพอแข็งแรงเดี๋ยวเราก็อ่อนแอเรามารักอะไรมันมันเป็นเรื่องของการนึกลอยไม่มีที่ตั้ง
ต้องเห็นภาพ
ต้องเห็นภาพเราด้วย ต้องเห็นหัวใจต้องเห็นตับไตไส้พุงด้วย แล้วเราเห็นอย่างนั้นนะจะไปแก้โรคหัวใจเราดีขึ้น ไม่ใช่ทำลายให้โรคหัวใจเรา เสื่อมลงนะดีขึ้นนะเพราะหัวใจมันทำงานน้อยลง
โยมเคยเป็นโรคกระเพาะ
แทบจะเหมือนไม่ไม่เต้นเลยหัวใจอ่ะ หัวใจเหมือนจะไม่เต้นเลยอ่ะมันเหมือน มันเหมือนไม่ได้ใช้พลังงานอ่ะแล้วจิตเราคิดถึงตัวเรา
ต้องต้องต้องแบบนึกนึกภาพให้มันชัดๆเลยใช่ไหม
มันยังไม่ชัดไงจะให้ชัดยังไงก็หาอุบายก่อนไงต้องต้องใส่อุบายเข้าไปสิ อุบายเราไม่ไม่มีเนี่ย
เช่นเช่นเช่นยังไงบ้างครับแบบง่าย
อุบาย อ้าวอุบายที่เราเห็นคนอื่นตายเนี่ย
ๆครับ
คนเป็นหนอนเนี่ยคนเป็นเน่าอืดเนี่ยเราก็นึกตัวเองเน่านึกตัวเองเป็นหนอนไปสิอย่างเงี้ยเราไม่เป็นไม่ทำน่ะ เราจะให้ดูอยู่เห็นเลยมันไม่ได้ เราไม่มีอุบายเลี้ยงเขา เราเห็นจริงยังไม่ได้ไงต้องเห็นอุบายเลี้ยงไปก่อน มันเนี่ยไม่ไม่มีตรงนี้เราเลยเดินไม่ได้ เราไม่เข้าใจตรงนี้แล้วไม่เอาตรงนี้ไปไม่มีอุบายอ่ะ ต้องหาอุบายสิอุบายเราเห็นในหนังสือบ้างเห็น ในสื่อบ้างว่าคน เน่าคนอื่นเป็นยังไง
ครับ
ก็จำเอาแล้วก็นึกตัวเองเป็นน่ะ นึกตัวเองเป็นได้อยู่แล้ว แต่เราไม่มีตรงนี้มันเลยไปไม่ได้ อ่าเราไม่มีตรงนี้ มันก็เลยไปไม่ได้
พอดีเกษียณเกษียณ
เอาตรงนี้ขึ้นให้มีก็ไปได้ อืม
ยกเว้นเวลานอน
อืม
อาจารย์คะอย่างหนูอ่ะ คือหนูก็นึกอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะ
อืม
แต่พอนึกไปอะ มันก็จะชอบมีจิตขึ้นมาแย้งอะบอกว่าก็พูดอยู่นั่นนะพูดทุกวันแล้วแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคือฝืนใช่ไหมคะ
ฝืนอย่าไปเชื่อมัน ไอ้พวกเบื่อแล้วพอแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วอย่าไปพูด
เออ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 ชอบพูดอย่างเงี้ย
อย่าไป
ทุกวันพูดนั่นแหละ
อย่าไปเชื่อมัน นะ เราเราเราถ้ามันเบื่อแล้วเนี่ยมันก็ต้องหยุดที่อย่าไปคิดดิแต่มันไม่หยุดหรอก แสดงว่าเขาเบื่อไม่จริงเบื่อลวง ถ้าเบื่อโลกก็หยุดสิเราต้องการให้หยุดไม่ใช่เหรอมันก็ไม่หยุด แสดงว่ามันเบื่อ หลอกเรา เราเชื่อไม่ได้ตอนนี้เราเชื่อพุทธเจ้าพุทธเจ้าให้ทำ เมื่อก่อนเราเชื่อเขาไงแต่นี้ถ้าเราพูดอย่างนี้เราก็เชื่อเขาอยู่ดี ถ้าเราทำตามนะเชื่อเขาถ้าถ้าเราไม่ทำตามฝืนปล่อยมันพูดไปเราก็ทำของเราไป นั่นเราไม่เชื่อเขาแต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าพระเจ้าให้ทำ แล้วเราจะเป็นช่องเลยฉะนั้นความดีเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะมา ให้เราไปอย่างโน้นอย่างนี้นอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะให้เราไปได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าตามเดินเดินนอกเหนือคำสอนพระเจ้าไม่ตามพระเจ้าแล้วนะถือว่าเราไม่ฟังใคร อย่าไปฟังจิตดวงนั้น แล้วก็พยายาม เวลาทำแล้วสมาธิมันก็จะมาด้วย อย่าไปเชื่อสมาธินี้อย่าไปเข้า
ก็ต้องพยายามดึงออกมา
มันอยู่ที่เราเนี่ยเราเราเข้าเขาก็เราก็เข้าได้แต่ถ้าเราไม่เข้าไปอื่น เขาจะทำอะไรเราก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่เข้าสักอย่างเขาก็ทำอะไรไม่ได้เราก็มาหันไปพิจารณาซะถอยจิตซะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ที่เราให้ค่า ถ้าเราให้ค่าความว่างสมาธิมันก็จะหล่นตรงนั้นตรงนั้นเลย ตรงนี้ก็เลิกพิจารณาแล้ว แล้วถ้าเราให้ค่าคนจิตมากล่าวว่าเอ้ยพอแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วนะว่ามันไม่เที่ยงจะดูอะไรนักหนาดูยากก็ยากก็เข้าใจก็พอแล้ว เราเชื่อเราก็ให้ค่าก็ไปอยู่ไอ้ที่พูดนี้เราก็เสียหมดเลย ฉะนั้นเราไม่ฟัง เราไม่ฟัง เราฟังพุทธเจ้าอย่างเดียวให้ทำ เท่านั้นแหละแล้วเราไปได้แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาพูดอย่างนั้น พูดไปมันขยันพูดก็พูดไป แล้วก็ไม่สนอย่างเงี้ย สมาธิก็สน มาก็มาแต่เราไม่สนมันก็ไปของเราได้หมด อยู่ที่เราเนี่ยมันจะเข้าสมาธิอย่างเดียวอ้าวเราอยากไปนี่ เราจะมันมาแล้วเราไปหาเขาเนี่ยถ้าเราไม่ไปหาเขาก็โมฆะไป ไม่ใช่ว่าเขาจะใหญ่อะไรเราเราเราอยู่ที่เราตามตัดสินใจของเรา เราถือพวงมาลัยรถอยู่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรื่องของเราเดี๋ยวใครบอกว่าเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยว เราไม่ต้องฟังใครเราเรา เราเราหักของเราเราไปของเรามันก็ไม่มันก็พูดอะไรไม่ได้ เท่านั้นแหละ พวงมาลัยอยู่กับมือเราเราจะหักไปไหนก็เรื่องของเรา ไม่ต้องไปหักตามที่มันพูดหรอก หักเลี้ยวไปตามนั้นก็เรียบร้อยเลย แวะข้างทางหมด ฉะนั้นต้องจำไว้ว่าความดีทุกอย่างต้องฝืน ไม่ฝืนไม่ได้ อะไรก็ฝืนหมดเนี่ยความดี ไม่ฝืนไม่ได้ดีสักอย่าง ลองตามใจดูสิเละ เละ ที่แต่เละอย่างเดียวไม่เห็นมันดี ตามใจกับตามมารอันเดียวกันเพราะใจมันเป็นมารอยู่ ไม่ตามใจก็ไม่ตามมารก็ตามพระเจ้าอ่ะก็อันเดียวกัน มันก็ยังเป็นอย่างนี้